สวัสดีครับ วันนี้เราเข้ามาดูโรงงานน้ำดื่มดวงใจนะครับ เป็นอีกหนึ่งโรงงานที่เข้าร่วมกับโครงการของเราในศูนย์ท่าบกในวันนี้นะครับ มาดูกันว่าห้องบรรจุน้ำที่สะอาดที่เราได้ดื่มในทุกวันเนี่ยมันมีองค์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มต้นตั้งแต่ทางเข้านะครับ ทางเข้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของม่านพลาสติกสีเหลืองนะครับ เพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อป้องกันแมลงนะครับ จะเห็นได้ว่าจุดต่างๆ ที่เป็นช่องทางออกของครัว ช่องทางออกของน้ำนะครับ ก็จะมีในส่วนของม่านเหลืองเนี่ยตรงนี้ติดไว้นะครับ ส่วนที่2นะครับในห้องบรรจุที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ก็คือระบบแสงสว่างนะครับ ถ้ามองไปเห็นด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของหลอดไฟประมาณสัก6หลอดนะครับ แล้วก็มีช่องแสงเข้ามาต่างๆนะครับถือได้ว่าจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยได้ตรวจสอบความ ผิดปกติไหมมีความสะอาดไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นผนังเพดานนะครับ มันจะต้องเรียบนะครับ แล้วก็ ทำให้เรามั่นใจได้ว่า มันจะไม่ ปนเปื้อนลงสู่ การผลิตน้ำขวดของเรานะครับ คราวนี้นะครับมาสู่ในขั้นตอนการบรรจุนะครับ จะเห็นได้ว่าน้องๆพนักงานที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับเขาก็จะมีการควบคุมสุขลักษณะส่วนบุคคลนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหมวกนะครับ มีแมส มีถุงมือนะครับ มีเอี้ยมนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา เรียกอะไรควบคุมเพื่อป้องกันการปนเปื้อน ของสิ่ง อันตรายหรือว่าอันตรายทางอาหารลงไป ในการบรรจุน้ำขวดของเรานะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณโรงงานดวงใจไว้เท่านี้ ขอบคุณครับ